จุดพลิกผันของ สามสิบเก้า ราเมง การเข้ามาอยู่ในห้างเนี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนการยกระดับร้านของเราอะค่ะ จากร้านข้างถนนมาอยู่ในห้าง กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนจากที่มองว่า สามสิบเก้า ราเมง เป็นร้านราเมงข้างถนน ราคาถูกไม่สะอาดไม่อร่อย แต่การที่เราเข้ามาอยู่ในห้างก็ทุกอย่างการันตีได้ว่าอร่อยแน่นอน สิ่งที่ทางร้านหรือทางบริษัทให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องความสะอาด เราอยากได้คำว่ามาตรฐานแล้วก็ความสะอาดเป็นอันดับที่หนึ่งแต่จุดเด่นที่ดึงลูกค้าเข้ามาแล้วก็กลับมาแล้วซื้อซ้ำน่าจะเป็นที่ราคา สามสิบเก้า บาท แล้วก็คุณภาพ เราก็มีเมนูหลากหลาย ตอนนี้นะคะ สามสิบเก้า ราเมงมีแฟรนไชส์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขานะคะ เป็นสาขาของเราเอง สี่ สาขา แล้วก็สาขาของลูกค้าอีกอีก สิบเจ็ด สาขาค่ะ ทั่วประเทศเลย ยอดขายก็หลายหมื่นต่อวันต่อหนึ่งสาขาอยู่แล้วค่ะ เมณประภัสวรปัญญาสถิตนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ สามสิบเก้า ราเมงค่ะ สามสิบเก้า ราเมงเกิดจากไอเดียความคิดของตัวเองเคยทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เจอว่าราเมงที่นู่นนะคะเป็นเหมือนอาหารจานเดียวที่ทานง่ายๆ เข้าถึงได้ ข้างทางก็มีร้านเล็กๆ ก็มียืนกินนั่งกินหน้าร้านก็มี แต่พอมาอยู่ที่เมืองไทยอะค่ะ จะมีร้านราเมงที่เป็นแบบร้านหรูๆแพงๆ จริงๆแล้วเนี่ยราเมงในญี่ปุ่นก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวในเมืองไทย เราก็รู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปกินราคาแพงขนาดนั้นก็ได้ พยายามหาทางเพื่อที่จะทำให้เมนูราเมงเข้าถึงได้ง่ายขึ้น พอดีที่เรามีครัวกลางค่ะ แล้วเราก็มีเชฟ เราก็เลยลองเอาเรื่องนี้ไปลองคุยกับเชฟดูว่าสามารถทำให้ราเมงร้านนี้ของเราเนี่ยอยู่ในราคาที่เข้าถึงได้มากที่สุดเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้เรามีกำไรได้ด้วย แล้วก็เอาไปทำในรูปแบบแฟรนไชส์แฟรนไชส์ก็ยังมีกำไรได้ด้วย ก็เลยได้มาเป็น สามสิบเก้า ราเมงค่ะ ตอนแรกเนี่ยที่เราทำ สามสิบเก้า ราเมง เราก็เงินทุนไม่เยอะเนอะ เปิดย่านที่แบบคนผ่านเยอะแยะ แล้วก็พื้นที่เพียงแค่สองคูณสองตารางเมตรเอง คือร้านเล็กมาก แล้วก็ลงทุนแบบไม่กี่แสนบาท แต่พอเราเปิดไปปุ๊บเนี่ย น่าจะด้วยเพราะว่าคอนเซ็ปต์หลาย ๆ อย่างของร้านนะคะ เข้าถึงง่าย รสชาติอร่อย แล้วก็ราคาคุ้มค่า ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็ลูกค้าของเราเองที่มาชิมแล้วก็รีวิวแล้วก็บอกต่อ จนทางห้างอะค่ะ ติดต่อมา เอ้ยอยากจะให้เราเนี่ยมาอยู่ภายในห้างของเขา เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้ อะไรเป็นจุดเด่นของ สามสิบเก้า ราเมง สิ่งที่ทางร้านหรือทางบริษัทให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องความสะอาด บางร้านเรามีสาขาอยู่ข้างทางข้างถนนก็มี แล้วก็อยู่ในห้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากได้คำว่ามาตรฐานแล้วก็ความสะอาดเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่จุดเด่นที่ดึงลูกค้าเข้ามาแล้วก็กลับมาแล้วซื้อซ้ำน่าจะเป็นที่ราคาแล้วก็คุณภาพ เราก็มีเมนูหลากหลาย สามสิบเก้า ราเมงนะคะ มีรสชาติทั้งหมด สี่ รสชาติ มิโซะ ทงคตสึ โชยุ แล้วก็ต้มยำค่ะ สี่ รสชาติ แต่ว่านอกจากเมนูราเมงแล้วอะค่ะ เราก็ยังมีเมนูข้าวที่เป็นข้าวหน้าล้นต่างๆ ก็จะมีอีกประมาณ เก้า เมนู นอกจากนั้นตอนนี้ก็มีตัวใหม่ล่าสุดก็คือแซลมอนกริลก็จะเป็นเมนูที่เพิ่มเข้ามาเหมือนลูกค้าที่มา สามสิบเก้า ราเมงก็จะได้ทานของทานเล่นได้ด้วย ทานอาหารจานหลักได้ด้วย แล้วก็มีเครื่องดื่มบริการด้วยค่ะ จุดพลิกผันของ สามสิบเก้า ราเมง การเข้ามาอยู่ในห้างเนี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนการยกระดับร้านของเราอะค่ะ จากร้านข้างถนนมาอยู่ในห้าง แล้วก็มีความสะอาด แล้วก็สุขอนามัยที่ดี รสชาติที่ดี ความหลากหลายของเมนู มันเลยทำให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนจากที่มองว่า สามสิบเก้า ราเมง เป็นร้านราเมงข้างถนน ราคาถูก ไม่สะอาด ไม่อร่อย แต่การที่เราเข้ามาอยู่ในห้างก็เหมือนการันตีอย่างหนึ่งว่าความสะอาด แล้วรสชาติทุกอย่างการันตีได้ว่าอร่อยแน่นอน สามสิบเก้า ราเมงเปิดมาแล้ว หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยไปออกงาน Smart SME Expo เปิดตัวแล้วก็ขายแฟรนไชส์ครั้งแรกค่ะ ณ ตอนนั้นในงานเนี่ยเราขายได้ถึง สามสิบ สาขาภายใน สี่ วัน ณ ตอนนี้นะคะ สามสิบเก้า ราเมงเนี่ยแฟรนไชส์ราคา สองแสนห้าหมื่น บาท มีอุปกรณ์วัตถุดิบเปิดร้าน แล้วก็รวมถึงบริการช่วยออกแบบดีไซน์ร้าน ระบบ พี โอ เอส ให้เลยนะคะ ก็คือลูกค้าเรียกได้ว่ามาแต่ตัวคือจบที่เดียว แล้วก็เปิดร้านได้เลย อุปกรณ์วัตถุดิบครบพร้อมเปิดร้านเลยไม่เสียอะไรอีกแล้วค่ะ เรามีการ training ค่ะถึง สี่ วัน จะสอนการใช้ระบบ พี โอ เอส แล้วก็สอนการบริหารจัดการร้าน การบริหารจัดการสต็อก ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับใครนะคะที่สนใจแฟรนไชส์ สามสิบเก้า ราเมงนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ Facebook ของเรานะคะ สามสิบเก้า ราเมงค่ะ หรือ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ Official แอดนะคะ แล้วก็ สามสิบเก้า ราเมง อาร์ เอ เอ็ม อี เอ็น นะคะ